ฉันคือส้มแป้น ฉันอยู่กับยายชื่นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ ยายชื่นก็ดูแลฉันเป็นอย่างดี และฉันเองก็ทำตัวดีๆ ตอนอยู่ต่อหน้ายายชื่น วันที่ฉันกับยายชื่นได้พบกัน ฉันจำไม่ได้หรอกว่าฉันมาจากไหน แต่ยายชื่นเจอฉันโผล่มาจากหลุม คงมีเทพเจ้าส่งฉันมาให้อยู่กับยายชื่น บางวันฉันก็จับเจ้ากิ้งก่ามาโยนเล่น สนุกดีนะ อุ๊ย เสียงยายชื่นเดินมา ฉันหมอบนอนดีกว่า ยายชื่นเป็นคนใจบุญ คงไม่อยากเห็นฉันเล่นกับกิ้งก่าแบบนี้หรอก
ส้มแป้นมาอยู่ที่นี่เอง
แล้วยายชื่นก็พาฉันกลับบ้านไปเช็ดตัวทำความสะอาด
เล่นมาทั้งวันมอมแมมเชียวนะ มามามาเช็ดตัวทำความสะอาดกันหน่อย
ทุกๆวันจะมีปลาย่างตัวใหญ่ๆ เตรียมไว้ให้ฉันกิน อิ่มจนพุงกลางเลย ตอนค่ำก็เตรียมที่นอนอันแสนอบอุ่นให้ฉันได้พักผ่อน เพื่อชาร์จแบตจะได้ใช้พลังงานทำอะไรต่อไปในวันพรุ่งนี้ พบกับส้มแป้น แมวเทพเจ้าในตอนต่อไปนะครับ